ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกที่ทุกทางทุกคน ขออนุญาตบัดค่ำครับช่วง แดดลมลมตก ครับพี่น้องพาพี่น้องเข้าเยี่ยมชม ทาง สวนผักครับพี่น้อง ชีช้ำกะหล่ำปีหัวใหญ่หัวงาม ครับพี่น้องทุกคนทุกท่านก็เข้ามา เป็นกำลังแรงใจครับเยี่ยมชม พาพี่น้องอัปเดตครับ มึงหัวกะหล่ำหัวใหญ่ครับมีแต่หัวใหญ่พี่น้อง งามให้ ครับ ผักปลอดสารครับ ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเบิงครับมาเบิงเป็น ช่องทางการสั่ง เฮ็ดให้เป็นประโยชน์กับ ครอบครัวครับ บ่จำเป็นต้องใส่เนื้อที่หลายครับพี่น้อง ใส่เนื้อที่น้อยๆก็สามารถ ปลูกสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไป ได้อยู่ได้กินครับ เศรษฐกิจแบบพอเพียงปลูกทุกอย่างที่ กินได้ปลูกทุกอย่างที่ได้กิน ครับพี่น้องทุกคน ผู้ที่ สรรหา เป็นแบบอย่างและมุมมอง ขอนำภาพ อันสวยๆสำหรับน้ำหัวน้ำสวนพืชผัก ก็ได้เข้ามา ถ่ายทำ นำเสนอให้พี่น้อง อัปเดตเยี่ยมชมครับ ผักปลอดสาร แท้แน่นอนครับพี่น้องปลอดสารแท้แน่นอนเพราะว่าการเน้นหนักเน้นหนาเรียนใน การหลีกเลี่ยงการใส่สารเคมี ฝากถึงพี่ถึงน้องเพื่อนเกษตรที่ดีต้องปลอดสารเคมีเกษตรที่ดีต้องมีทางเลือกและทางรอด นะครับพี่น้องทุกคน เฮา ก็เฮ็ดไปครับ คนมักปลูกมักฝัง พี่น้อง ทุกภาคส่วน น้ำหน้าบ้านหลังบ้าน หน่อยๆเนี่ยก็เฮ็ดได้ครับปลูกได้เบิด เฮาสามารถ ประกอบอาหารเฮาโดยที่ลดค่าใช้จ่ายครับลดค่าใช้จ่าย ได้หลายพี่น้องก็สิมีทุกสิ่งทุกอย่างครับผัก อันนี้ผักแป้นบ่พี่น้องคนภาษาอีสานบ้านเฮา เพิ่น บอกง่ายๆครับคือผักแป้นเนาะพี่น้อง ฝากถึง ผู้ที่ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ยังบ่ทันได้เปิดใจ การ เฮ็ดเกษตร ครับบ่จำเป็นต้องที่ เป็นหนี้เป็นสินมาลงทุนครับเฮ็ดเล็กๆน้อยๆค่อยเป็นค่อยไปค่อยได้ค่อยดีค่อยได้ค่อยมีค่อยดีค่อยมา ครับเฮาขายได้เฮาก็ต่อยอด คำว่าต่อยอดก็คือเฮาหามาเติมครับคุณพ่อคุณแม่ก็ พิจารณาครับ ฝาก ลูกหลานน้องใหม่ น้องนุ่งอายุยังบ่ทันหลายครับกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ซึ่งสามารถสร้างเป็น ประกอบเป็นอาชีพ ไปได้ตลอดครับบ่ว่าช่วงฤดูใด ก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง ยิ่งเป็นฤดูฝนหรือฤดู ร้อนอากาศ ร้อนๆเฮาเฮ็ดได้ก็แฮ่งดีครับพี่น้องแฮ่งเฮ็ดแฮ่งก็ คุณค่าค่าของเขาก็รู้สึกว่าแพง ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับก็เป็น องค์ประกอบ ของครอบครัวของปากท้อง เพราะว่าคนเฮาตื่นขึ้น ก็ต้องกินครับต้องกินปากท้องเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ใหญ่ สำหรับมนุษย์ครับ ก็พาพี่พาน้อง รับชมครับรับชม ดีบ่ดีก็ดุลพินิจฉัยด้วยพิจารณา จาก พี่จากน้องครับขอฝาก พื้นฐานเกษตรแบบพื้นฐานครับเกษตร ไม่อดไม่จน ครับคำว่าพอเพียงเฮ็ดจังได๋ก็พอเพียงครับพี่น้อง เฮา หันหน้าตั้งตาเศร้าไปไสก็ได้กิน ครับ ได้กินอิ่มกินเตรียมได้ค้าได้ขายเหลือนั้นเฮาก็ได้เก็บได้ออมครับพี่น้อง สำหรับน้องนง ทั่วภูมิภาคครับ ทุก จังหวัดอำเภอ คนอีสานบ่เกียจบ่คร้านบ่อดบ่จนครับทุกคนทำได้มีใจรัก บ่เกียจบ่คร้านเฮ็ดจังไดก็บ่อดบ่อยากครับบ่อดบ่อึดบ่อยากเงินทอง สามารถ เฮ็ดให้มีรายได้ เป็นอาชีพเสริม ต่อเติม และสร้างสรรค์ด้วยคุณงามความดีคุณภาพ เกิดจากตัวเราเองนะครับฝากทุกคนทุกท่าน เข้ามาเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจช่องทางภาคส่วน ทาง สวนของเฮาครับพี่น้องอันนี้ก็มาขอ ถ่ายทำสวนน้อง พี่น้อง ถ่ายทำสวนน้องขออนุญาตเพิ่นแล้วก็ขอให้พี่น้องเขารับชมเป็นกำลังแรงใจครับ เพิ่นเฮ็ดดีดีครับเฮ็ดดีดีปลูกผักบ่มี บ่งมีหนอนเพิ่นเฮ็ดแบบปลอดสาร ครับผม เพิ่นบ่ ให้ผู้บริโภค ได้รับสารเคมีเข้าร่างกายครับตั้งแต่ผู้เฮ็ดเพิ่นก็ พี่น้อง ผักก็งามผู้ปลูกก็งามครับ <laughs> ครับพี่น้องผู้ปลูกก็งามผู้บริโภค ก็ ขอท่านเข้ามา เบิ่งแยง เยี่ยมชมได้ครับเยี่ยมชม ทางหัวสวนก็ได้นำเอาสิ่งที่มีประโยชน์ครับสาระ ดีๆมีประโยชน์ เป็นคุณทรัพย์ล้วนๆครับพี่น้องโอ้ยหัวใหญ่ครับพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่อดซ่อนเฮ็ดได้งามคักงามเนี่ย เฮ็ดได้คักได้เนี่ยครับ ฝากทุกคนทุกท่าน นี่แหละครับ พื้นที่สถานที่นี่ ก็บ่พองานครับบ่พองานสามารถ เฮ็ดทำเงินได้ครับสร้างรายได้ได้พี่น้องสำหรับน้องๆ ที่มีที่บ่หลาย ก็สามารถ เฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้หน้าบ้านหลังบ้าน ถ้าบ่เกียจบ่คัน มีแท้บ่อดบ่จนครับเงินทองหลั่งไหลเข้ามาคือ เงินทุกบาท เฮา สามารถ ให้เขา แล่นมาหาเฮาได้ครับ ซึ่งเป็น ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าหายากครับพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคน ทุกท่าน ก็ ขอให้ ท่านบุญพี่ใช้อย่ามองข้ามครับการเฮ็ดเกษตร การสร้างรายได้จากพวกเขาเหล่านี้ บ่แม่นได้หน่อยครับก็คือค่อยเป็นค่อยไปค่อยได้ค่อยมีค่อยดีค่อยมา ฝากถึงน้องนุ่ง ผู้ที่ มีจิตใจ อยากสร้างฝันให้เป็นจริงครับ สร้างเนรมิตขึ้นมาด้วยสองมือ สองมือทำคือคำตอบครับการตอบโจทย์ที่ดี ยิ่งทำยิ่งได้ทำหน่อยได้หน่อยเฮ็ดหน่อยได้หน่อยเฮ็ดหลายได้หลายครับพี่น้อง เฮามีเวลา บ่หลายเฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำ ค่อยสร้าง ไปเรื่อยๆครับต่อเติมเสริมแต่งอันใดที่ดีครับพี่น้องก็คือเฮาก็ได้เบิ่งได้แยง ได้รับชม ภาพสวยๆ <coughs> ที่เฮาได้เฮ็ดขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็ขอ ทุกภาคส่วน ทุกองค์กรทุกชมรมทุกหน่วยงาน ฝากถึงท่านด้วยความเคารพครับ ขอ เชิญชวนพี่น้อง ทุกคนทุกท่านเข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจแล้ว ก็ กราบขอบคุณทุกท่านทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญครับ อย่าเก็บอย่าจนครับพี่น้องไปไกลมาไกล ก็ขอให้ ขาดแคล้วครับขาดแคล้ว สุขที่แท้จริงก็คือ อยู่กับแบบนี้แหละครับชีวิตลูกอีสานเกษตรอีสานลูกพันธุ์ข้าวเหนียว ครับของแท้พี่น้องเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอ ฝากถึงพี่ถึงน้องทุกคนโดยความเคารพกับงามล้มอ้อมอกอ้อมตักของพี่ของน้องของเพื่อนของฝูงของพ่อของแม่ นะครับก็ขอให้มีความสุข ในการรับชมทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้สำหรับก่อนครับคลิปหน้าพี่รุ่นเฮาก็จะนำเสนอให้พี่น้องปองไปเบิ่งต่อไปรับชมต่อไปสิ่งใดดีมีประโยชน์ ก็จะ นำพา ความอุดมสมบูรณ์ให้พี่น้อง เอาไปเบิ่ง เป็นแบบอย่างและช่องทางสร้างตัวให้ดีขึ้นให้มีอยู่มีกิน ครับ ให้มีอยู่มีกินให้บ่อดบ่อยาก เมื่อเฮามี พวกเขาเหล่านี้เฮาเฮ็ดขึ้นมาได้แล้วก็ล้วนแล้วเป็น ทรัพย์สินเงินทองที่มีค่าครับด้วยรอยยิ้ม ภูมิใจที่ได้เฮ็ดได้ทำได้ครับพี่น้องทุกคนทุกท่าน ก็ ขอ สุดท้ายฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าครับน้องใหม่ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน จากช่องทางคนรักเกษตรสวนภิรมย์ไพร ขอฝากด้วยใจครับส่งภาพดีๆ ให้พี่น้องรับชมทุกท่านเดี๋ยวผมเคารพครับสุดท้ายหวัดดีและขอบคุณครับ